ครับสวัสดีครับคำผาน Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงสวนเกษตรผสม ซึ่งตั้งอยู่ท้ายบ้านนะครับ เพิ่นมาปลูกบ้านเพิ่นก็เลยหาแนวเฮ็ด นะครับบ้านเพิ่น ครับผมผู้ใดอยากมาเบิงก็ อยู่บ้าน กุดโงงนะครับ ตำบล น้องหยังวะตำบลหนองโน อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับผม เพิ่นจะมีเลี้ยงปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงกบ นะครับ ปลาจะมีอยู่ประมาณ3หนอง4หนองครับผมหนองแรกนี่จะเป็นปลานิ่นเป็นปลานิ่นปลาตะเพียนปลูกผักพร้อมดี ปลูกผักแบบ เศรษฐกิจพอเพียงเขาเจ้าเอิ้นว่าสวนเกษตรผสม ครับผมบักฮุ่งเตี้ยก็มี ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่ง ก็มาเบิ่งเป็นตัวอย่างได้นะครับ อันนี้จะเป็นปลานิ่นปลาตะเพียนที่เพิ่นเฮ็ดไว้ที่แรกก็บ่ได้ว่าสิเลี้ยงขายดอกก็เฮ็ดไปเล่นๆหัวๆไป ที่นี่มันก็มีคนมาซื้อครับเนี่ยปลูกฮอดข้าวไว้ให้ปลา ปลูกบักพริก ต้นกล้วยก็มีครับ สานี่สิเป็นปลาเค็งครับผม ปลาเค็งพุ่นเบิ่งปลา ครับอันนี้จะเป็นปลาเค็งเอาขึ้นขายแล้วชุดหนึ่ง ที่อยากว่าเลี้ยงเล่นๆท่าน เขาเจ้ามันมาถามซื้อก็เลยได้ขาย ครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นยางนาต้นยางนาเพิ่นมาปลูกหยังนี่เนาะ อันนี้สงสัยเพิ่นสิมาปลูกไว้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะเอาเชื้อเห็ดนะครับเป็นเชื้อเห็ด เป็นเชื้อเห็ด เห็ดละโงกเฮานี่ล่ะ เห็นบ่ จะมีเห็ดมีปลาแล้ว ต้นบักลำไย เพิ่งสร้างได้อยู่ประมาณ2ปี2ปีกว่า นี่แหละครับ2ปี3ปีนี่ล่ะ ดีกว่าปล่อยมันรกว่าซั่นเพิ่นว่า แก้วมังกรไปเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง เฮ้ยปลาเค็งแหม ผม นี่บ่อที่4ครับ อันนี้สิเป็น เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลากด นี่ปลากดกับกุ้ง พุ่นแล้วกล้วยครับ ครับผมเบิ่งกล้วย ไปผมพากล้วยตัวบักตะกบบักสีดาก็มีเด้อนี่เพิ่นเฮ็ดขายหน่วยละ20 บาทได้หน่วยใหญ่ สีดาแซ่บหวานแซ่บ บักข้อก็มีพี่น้อง ต้นบักข้อโอ้หมากมันอยู่ไกลๆครับกล้วยมีแต่หน่วยงามๆ กล้วยอีอ่องเฮานี่ล่ะเบิ่ง เขี้ยดกว่าซั่นเบิ่ง ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเอาแบบธรรมชาติเด้นี่ สูง ใหญ่ต้นใหญ่งาม งามก็พอได้ขายว่าซั่นกล้วยบ่อึดแต่คนซื้อมันเป็นราคาอยู่เด้ ครับ หมามาพร้อม เอามาเบิ่ง บ่อปลากล้วยนะครับต้นกล้วยบักซีดา เบิ่งพุ่นนะ มันถือ อาหารกบถือขี้กบน้ำกบจังซี่ อ่ะสิพามาเบิ่ง บ่อพัก อนุบาล นะครับ อันนี้จะเป็น อนุบาลปลาตะเพียนกับปลานิ่นน้อย ส่วนนี้จะเป็นหอยปังครับ หอยปัง มาเพาะไว้ก่อน ลูกปลา ลูกปลา นี่ครับบ่อจะเป็นบ่ออนุบาลครับ เพราะแต่มันใหญ่เพิ่นก็สิเอาลงสระ ลงบ่อนี่ล่ะ มีกุ้งพร้อม มา ที่นี่ก็ อหย่างน้อนี่เนาะ อ๋ออีกระปู นี่หอดอีกระปูครับ ปูหน้าเฮา เป็นปูหน้า โบกนึงนี่ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบผู้ใดอยากได้ก็จังทักเข้ามาถามนะครับ มีสองบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เห็นบ่คุณนะ มีตัวใหญ่อ้วนซะ <coughs> ส่วนนี้จะเป็นพวกกบน้อย กบน้อย คืออ้อมปลาเขียวดีแท้ นี่ครับ ครับผมนี่จะเป็นกบน้อยกบอนุบาล หลังจากกัดหางแล้วก็สิมาปล่อยใส่บ่อดิน จากบ่อนี่นี่บ่อนี่ ก็จะมาใส่บ่อนี่ จากเป็นลูกฮวกแล้วมาเบิ่งห้องต่อไป ฝนตกจืดจักหน่อย อันนี้ก็สิเป็น ซุ่มแบบพองามๆนี่ครับ เห็นบ่ พองามๆนี่พี่น้อง ครับ ส่วนผสมปะส่วนผสมผสานกล้วย กล้วยงามมีฮอดหางนกมันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เพิ่นเลี้ยงไก่ จะเป็นไก่ตีนะครับ อันใดที่มันตีบ่ได้ตีบ่เก่งเพิ่นก็จะมาขายเฮ็ดเป็นไก่ต้ม ไก่ตลาด หม้องนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็น หม้องเลี้ยงอึ่งเผากำลังขึ้นโครงขึ้นหยังไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่มุง เพิ่นสิเฮ็ดอึ่งเผานะครับ เดินทางเข้ามา ครับผมผู้ใดอยากมาเบิ่ง อยากเข้ามาเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดพื้นที่ใช้ประมาณ จักไร่บ่ถึงตอนอยู่นี่ประมาณ2ไร่3ไร่นี่แหละแต่เฮาบ่เฮ็ดล่างไร่ก็ได้ หม้องเลี้ยงอึ่งเผา ครับ ยับย่างลงมานี่ก็จะเป็นไก่ตี เลี้ยงขายตัวใดตีบ่เก่ง ยามมื้อแลงจังนะ ได้ตีบ่เก่งก็ต้มแล้วครับ ลกคนขายครับ แล้วก็เอางัวมาเลี้ยงพร้อมงัวบ่ไปไสสำบาย เห็นบ่ งัว อันนี้คือส่วนผสมผสานครับ สวนผสมผสาน ครับผมผู้ใดอยากมาเบิ่งก็อยู่อำเภอกระนวนนะครับเด้อ เพื่อเบิ่งเป็นตัวอย่างเพื่ออยากคิดบ่ออกประมาณนี้ อยากได้มาเฮ็ด ที่แรกก็บ่ได้ว่าเฮ็ดเอาเงินดอก เฮ็ดเล่นๆหัวๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาว่าได้เงินว่าซั่น เฉลี่ยคือตกมื้อละ500อยู่นะครับ คันบ่มีหนี้อยู่ได้เพิ่นก็บ่มีหนี้บ่มีสิน เพิ่นก็เลยได้ตีเฉลี่ยมื้อละ500ได้ ครับผมขอ จบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ